ท่านเจ้าที่เจ้าทางขา ขอเมือง FiveM ที่ฟาร์มแล้วได้ตังค์จริงๆหน่อยค่ะ สาธุ มาแล้วจ้า กับเมือง FiveM ที่แค่ออนไลน์ก็ได้ตังค์ OC ที่นี่เลย Art Community เพียงแค่เข้าเมืองทุกชั่วโมง จะ drop เหรียญออนไลน์เข้าตัว ออนไลน์ครบที่กำหนดก็ craft เงิน 500 OC ได้เลย ง่ายนิดเดียว แถมยังมีอีกหลายอย่างให้ craft เยอะมากๆ เพียงแค่มีเหรียญออนไลน์กับ AFK ก็ craft ได้เกือบทั้งโต๊ะเลย รวมถึงอาวุธชิ้นแรกที่ craft ติดร้อย เพียงแค่ออนไลน์กับฟาร์มนิดเดียวมา craft ก็พอ เรียกได้ว่าเป็นเมืองที่แค่นอน AFK ก็มีของเล่นได้จริง ๆ งานขาวเป็น auto ทุกการฟาร์ม drop ชิ้นส่วนลดแรงสะสมไป craft รถได้ ตกปลา AFK ยืนได้ทั้งวัน อาหารไม่ลดไม่ต้องรีสมอง เลี้ยงสัตว์มีโหมด auto ให้อาหารเองได้ส่วนเราแค่ยืนรอ ไหว้ศาลรับของพิเศษ แวะไหว้สักนิดก่อนไปฟาร์มด้วยล่ะ กิจกรรมเยอะจัดเต็ม เปิดให้เล่นเรื่อยๆทั้งวัน งานดำก็ไม่พลาด รถ AFK ที่ craft มาแรงใช้ได้ ส่วนแก๊งมีสวัสดิการให้แบบจุกๆ รถแรงของเล่น story แบบพร้อมเล่นเลย มากับเกตรับอีก ด้วยโค้ดนี้ใส่ตรง NPC ที่ garage ไม่ต้องสอบแค่กดรับยศ มาได้เลยวันนี้ที่ Art Community ค่ะ